สวัสดีจ้า สองเฒ่าเข้าครัวมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้จะมีเมนูตำแจ่วเห็ดไคเด้อจ้า เห็ดตะไคร้จ้า อบเรียบร้อยด้วยเตาอบ แล้วก็สิมีพริก หอมแดง กระเทียม คั่วเรียบร้อยแล้วจ้า เกลือนิดหน่อย น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสได้จ้า เริ่มหั่นเห็ดไคกันได้จ้า อบแล้วจ้า เห็ดไคมันได้ตำง่ายจ้ะ หอมจ้ะ หอม
เขียงน่ารัก ซื้อมาจากเชียงคานเนาะ
จ้า
เที่ยวสกายวอล์คเชียงคาน
ได้เขียงงามมากเลยจ้ะ
เขียงงามมาก
โอเค สองเฒ่าเข้าครัวเลยจ้ะ เขียงงามงามจ้า เรียบร้อยแล้ว ตำหมากพริกกันเด้อจ้า ตำพริกกระเทียมหอมแดงจ้า ใส่เกลือจักหน่อย เห็ดลงไปเลยจ้า หอมเป็นตาแซ่บเลยจ้ะ เห็ดไค น้ำปลาลงไปเลยจ้า นิดหน่อย ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้า เรียบร้อยจ้ะ
ได้แจ่วเห็ดตะไคร้เนาะ
แจ่วเห็ดตะไคร้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้า